สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรครับ เราหายไปนาน แต่โอเค ผมหายไปก็เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปนี้มาแทนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอผมเปิดเพลงนิดนึงนะจ๊ะ โอเค เราจะไปเร็วๆเลยเนาะก็วันนี้ผมจะมาตีบวกอ่ะผมจะมาตีบวก ThanosKartar นะครับ ก็เป็นเอ่อเดี๋ยวนะดูเออเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะ ก็คือจะบวกเจ็ดทั้งหมดนะครับ ก็เป็น ThanosKartar ก่อนนะครับอ่าเป็นเป็นอาวุธเลเวลสี่อ่ะเออจุดปลอดภัยบวกสี่นะครับ เกินไปก็ห้าละหกก็ยากละเจ็ดก็ยิ่งยากนะครับ แล้วก็อ่าแอป Ability เนี่ยหอกเนี่ยผมเอาใช้เองนะผมอยากบวกเจ็ดนะครับนี่ก็เลเวลสี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Death Guardian นะครับ ก็เป็นอาวุธเลเวลสี่เหมือนกันเลเวลสี่ทั้งหมดเลยนะก็จะบวกเจ็ดดูนะครับ อาจจะทานอสบวกหกพออย่างอื่นบวกเจ็ดนะครับ ก็เพราะว่ามันราคามันโหดนะ ผมซื้อทานอสมาเนี่ยก็ราคาทั้งหมดสามล้านแปดนะฮะ อันนี้แสนห้าอันนี้เก้าหมื่นนะครับ ก็รวมเป็นสี่ล้านสี่ล้านสี่ล้านห้าหมื่นประมาณนี้นะครับ โอลิเนี่ยเป็นของตัวเองนะ อ่ะไม่พูดว่ามาเองเลยบวกหนึ่งผ่านไป บวกสองบวกสามก็ค่อยผ่านไป บวกสี่ก็ผ่านมา บวกห้าติดแล้วโว้ย บวกหกไปทำยังไงโอเคครับ บวกหกทานอสนะฮะ บวกหกทานอสมันจบแล้วนะฮะ อันนี้ขอทำดูก่อนนะ เพราะว่าขายว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเสิร์ชดูราคาอีกทีนะครับ เดี๋ยว อ่ะโอเคจะนะครับฉลองเลเวลร้อยครับผม บวกสามบวกสี่คอยผ่านไป บวกห้ามาแล้ว โอ้โหเต็มเต็มโอ้โห บวกห้าไม่ติดนะ ดีนะ เราไม่บวกทานอสนะครับ เด็ดกระเด็นหนึ่งครับผมสองไปสามก็มาสี่แน่นอน เอ้าห้าติดเลยหกไปอีกอ่ะโอ้โหเยี่ยแม่งนะครับ ก็ Hamanagel TV นะครับ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะฮะก็เราได้หนึ่งทานอสนะครับ บวกหกมานะครับผมนะบวกหกทานอสนะครับมาอันนึงนะครับ นี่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 ได้บวกหกนะฮะก็กำไรแล้วนะครับ อันอันอื่นมันแค่หลักแสนนะฮะรวมกันมันก็ไอเท่ากับสองแสนห้านะครับ เราหายไปมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อันนี้มันห้ามเด็ดขาดนะฮะเพราะว่ามันสามอ่าสามล้านแปดนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ยอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาเลยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขอดูราคานิดนึง อ่า ThanosKartar ตอนนี้ราคาสี่ล้านนะครับที่เหลืออยู่นะครับสี่ล้านสี่ล้านห้า นะ บวกหก ไม่มีบอกนะแต่บวกห้าแม่งล่อไปเจ็ดล้านห้านะครับก็ไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะครับผมก็โอเคนะ มัน เขาไม่ใส่การ์ดกันอืม จริงๆมันต้องบวกเจ็ดปะวะ เออมันต้องบวกเจ็ดป่ะ เอาไงดีวะ โอ้แม่งพีชีพมากนะเนี่ยถ้ากูบวกเจ็ดเนี่ย กูจบเลยนะชีวิตเนี่ย บวกข้ามขั้นมาสองทีเนี่ยนะ โอเค ผมขอตัดแค่นี้แล้วกันนะครับก็ Hamanagel TV ถึงพวกท่านนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันวันที่สิบเอ็ด ถ้าเขาแก้เน็ตให้ผมเรียบร้อยนะก็จะกลับมาเจอกันแน่นอนวันนี้สวัสดีครับมาสั้นๆบ๊ายบาย